กรี๊ดญาญ่า อุรัสยาประกาศข่าวดีกำลังใจมาแบบเต็มร้อย ลุ้นอยู่นานข่าวดีมาแล้ว เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่บอกเลยว่าได้เรตติ้งสูงปรี๊ดเข้าช่องสามเมื่อปีที่ผ่านมา อย่างละครเรื่องที่เธอนำมาแสดงโดยนางเอกซุปตาร์ญาญ่า อุรัสยาและพระเอกดังมาริโอ เมาเลอร์ ในตอนจบฟาดเรตติ้งไปถึง สี่จุดหนึ่ง เลยทีเดียว แถมยังติดเทรนด์ทวิตเตอร์ข้ามวันข้ามคืนอีกด้วย ล่าสุดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ญาญ่าได้ออกมาประกาศข่าวดีโพสต์ภาพของตนเองคู่กับรางวัล พร้อมแคปชั่นข้อความว่าขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่โหวตให้ญาญ่า ท่ามกลางการแสดงความยินดีจากแฟนคลับมากมาย